โย่วันนี้ขอนำเสนอซีรีส์เรื่องเชอรี่พันมานัว ปักชำคนพิการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ตัวเองอย่างไร มาดูกันว่าวันนี้ โจโจ้นักสู้แดนใต้ทำอะไร วันนี้ พามาดูเชอรี่ที่ปัก เอาไว้ตัดกิ่งปักไว้ตัดจากต้นเมื่อกี้นะครับ นี่ครับแตกรากแล้วแล้วก็เอามาแยกใส่กระถางเล็กๆปักไว้เยอะมากครับ นี่ครับ ปักกิ่ง ไปตัดจาก ต้นเมื่อกี้นะครับ ตัดแต่งกิ่งจากต้นเมื่อกี้ แล้วก็เอามาปักใส่กระถางนี้นะครับ กระถางนี้ ท้ายของเขาไม่รั่วนะ ท้ายของเขาไม่รั่ว เวลาใส่น้ำ น้ำก็จะขังอยู่ตลอดนะครับ มัน จะได้ไม่แห้งนะครับ เอาไว้เน่านะครับ เน่า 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 ไม่เน่าแต่ว่า เหลือกิ่งหนึ่งอีกครับ เหมือนกับต้นเมื่อกี้ นี่ครับ อย่างเมื่อกี้นี้ครับผม ก็หักออกเลย หักออก หักออกเหลือแค่นี้นี่ครับ เมื่อก่อนเคยใส่แก้วน้ำเล็กๆแล้วก็ ปักไว้ข้างในแล้วก็คลุมถุงเอาไว้ ไม่หอกนะครับไม่หอก ไม่หอก แล้วก็เมื่อก่อนเคย ตัดแล้วก็สักไว้เล่นๆ สักแบบนี้แล้วก็รดน้ำให้น้ำขังไว้ในกระถางเนี่ยตลอด แล้วก็อยู่ๆผมก็มาถอนขึ้นมา แล้วก็รากเต็มเลยครับ ดีใจมาก ก็ได้ใส่หลายต้นนะครับเลยครับ ตัดให้เยอะมาก ทำให้ราคาเขาก็แรงมากนะ คู่หนึ่งก็600กว่าครับ คู่หนึ่งก็600กว่า ไอ้ต้นเชอรี่ อันนี้ต้นเชอรี่พันธุ์มานัวนะครับ ไม่รู้แท้หรือไม่นะ ไม่รู้แท้หรือไม่ แต่ก็ปัก ผมปักผมก็ได้ขายไปเยอะแล้วแหละ นี่แหละ ชีวิตของคนพิการนะครับ ก็ต้องหาเลี้ยงตัวเอง อย่าคิดแค่ว่าเราพิการ เราไร้ค่า มีแค่แขนเดียว ปากเบี้ยว พิการอัปลักษณ์ อย่าเครียดเรื่องร่างกาย อย่าเครียดเรื่องร่างกาย อย่าเอาคำว่าพิการมาด้อยค่าตัวเองนะครับ จงใช้สมองอันน้อยนิดทำทุกอย่างให้ตัวเองมีกินมีใช้นะครับ ถ้ารอให้คนอื่นเอามาให้ อดตายแน่ครับ ผมคิดอย่างเดียวว่า อยากรวยด้วยมือของตัวเอง แค่คิดนะครับ ทำได้ไม่ได้ก็ช่างหัวมัน คิดแค่ว่าอยากรวยด้วยมือตัวเอง แล้วก็ทำเรื่อยๆ ลองผิดลองถูก ก็ช่างมันนะครับ นี่ครับ เชอรี่พันมาโนชีวิตของคนพิการคนหนึ่ง ที่พยายามทำทุกอย่างให้ได้ตังค์นะครับ คนอื่นขายได้ ผมก็ต้องขายได้ คนที่อยากได้ เขาก็มาซื้อเอง ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้อแท้อยู่นะ สู้ๆ ครับผม ครึ่งฝัก ครึ่งฝัก